สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิดบ้านกับ INTERHOME นะคะ ไอซ์จะพามาดูบ้านสวยหลังใหญ่ค่ะ ในซอยวิภาวดี หกสิบ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนวิภาวดี-รังสิตนะคะ ใกล้ห้าแยกลาดพร้าวนะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนค่ะ แล้วก็สนามบินดอนเมืองค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ เนื้อที่ สองร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ เนื้อที่ใช้สอยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันนะคะจะเป็น เก้า ห้องนอนนะคะ แปด ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องทำงานค่ะ ถนนนะคะ ซอยหน้าบ้านนะคะ จะกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ ส่วนตัวบ้านด้านหน้าจะกว้างอยู่ที่ สามสิบสอง เมตรค่ะ แล้วก็ลึกนะคะ สามสิบสาม เมตรค่ะ ด้านหน้าจะหันไปทางทิศเหนือค่ะ เดี๋ยวไอซ์พาทุกคนนะคะ เข้ามาดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ พอเข้ามาด้านในของบ้านนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็น เอ่อ โรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้สี่คันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตู้ค่ะ เป็นตู้ที่เราสามารถเก็บอุปกรณ์สวนนะคะ หรือว่าของใช้ด้านนอกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ที่เจ้าของบ้านตกแต่งให้เพื่อมานั่งผ่อนคลายค่ะ ค่ะ ด้านนอกบ้านสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไอซ์พาเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ และถ้าใครได้บ้านหลังนี้ไปนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะมีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่นะคะ เป็น motion sensor นะคะ เป็นที่ตรวจจับ เอ่อ ความเคลื่อนไหวภายในบ้านค่ะ พอเราเข้ามาบริเวณภายในบ้านนะคะ ด้านขวามือของไอซ์นะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะ จะทำเป็น fitness room นะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของทางผู้อยู่ได้ค่ะ ด้านนี้จะเป็น Family Area นะคะ สามารถนั่งดูหนังอะไรทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวได้ค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีฟังก์ชันที่สามารถเปิดปิดประตูได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนที่ไอซ์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็น dining area นะคะ ที่สามารถเชื่อมไปยังครัวด้านหลังบ้านได้นะคะ ค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์พร้อมค่ะ ไมโครเวฟนะคะ ตู้เย็นนะคะ ที่อบ มีพร้อมหมดเลยค่ะ ก็คือทางเราให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นประตูไปโรงจอดรถได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะจะเป็นห้องทำงานนะคะ ที่จะมีห้องสมุดนะคะ แล้วก็ห้องเก็บของในตัวด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูด้านนอกของบริเวณบ้านนะคะ ตรงนี้เจ้าของทำเป็นสนามพัตต์กอล์ฟไว้นะคะ ค่ะ หากใครชอบตีกอล์ฟนะคะ ต้องถูกใจบ้านหลังนี้มากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านนะคะ ได้ทำสนามพัตต์กอล์ฟไว้ ด้านขวามือของไอซ์นะคะ จะเป็นห้องน้ำ plus room นะคะ สามารถเอาไว้รับแขกเวลาแขกมาที่บ้านได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ ค่ะ บันไดนะคะ จะท็อปด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็น Master Bedroom นะคะ ค่ะ ด้านซ้ายมือของไอซ์นะคะ จะเป็นทางออกไประเบียงชั้นสองได้นะคะ เชื่อมต่อกับห้องอเนกประสงค์ชั้นสองค่ะ Master Bedroom นะคะ จะมี Walk-in Closet นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ สำหรับห้องของคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายค่ะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะค่อนข้างมีขนาดใหญ่ค่ะ จะแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ เป็นสัดส่วนค่ะ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ จากุซซี่ค่ะ ค่ะ ถัดมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องนอนอีกสองห้องแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามไอซ์มาเลยดีกว่าค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำแยกนะคะ ค่ะ แล้วก็ห้องนอน ห้องหนึ่งนะคะ บิวท์อินทั้งห้องเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูบริเวณชั้นสามของบ้านนะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะ ค่ะ พื้นที่ชั้นสามนะคะ ฟังก์ชันจะเป็น สอง ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าเป็นห้องพักได้เลยค่ะ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ บิวท์อินทั้งห้องเช่นกันค่ะ ค่ะ ที่ไอซ์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะของชั้นสามนะคะ ซึ่งห้องนี้จะมีระเบียงยื่นออกไปด้วยนะคะ จะเห็นด้านข้างของบ้านเลย บริเวณตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนด้านข้างบ้านไปจนถึงหลังบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ แล้วก็เป็นเรือนแม่บ้านด้วยนะคะ เรือนนี้นะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ ชั้นสองจะมีสองห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำเช่นกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เราสามารถ เอ่อ เดินไปโดยรอบๆบ้านได้นะคะ ค่ะ หากสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาขอดูภายในบ้านได้นะคะ ครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปดูบ้านหลังไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไอซ์และเปิดบ้านกับ INTERHOME ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ